คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นไอเดียของเพื่อนตากล้องเองที่เขาทำขายอยู่นะคะเขาเอาส่งตามพวกร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ขายอยู่ที่หน้าหมู่บ้านตัวเองด้วยเนาะซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยตอนแรกก็กะทำเล่นๆนะแต่พอขายไปขายมาขายได้วันนึงเป็น100กล่องเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครยังนึกไม่ออกว่าจะขายอะไรดีแล้วก็แบบขายอย่างอื่นมันก็ซ้ำๆกับคนอื่นใช่ไหมอันนี้ก็แปลกใหม่ดีนะแล้วก็ถูกใจวัยรุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำแซนด์วิชมาม่าเกาหลีค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่แปลกใหม่มากๆเลยนะเป็นไอเดียของเพื่อนตากล้องเองที่เอาไปลองทำขายแล้วเอ้าบังเอิญขายดีเฉยเพื่อนบอกว่าเอาไปทำส่งตามร้านคาเฟ่ร้านกาแฟต่างๆนะคะส่งวันหนึ่งเนี่ยเป็น100กล่องเลยละค่ะแล้วต้องบอกเลยนะว่าพอชิมไปเฮ้ยอร่อยแบบไม่น่าเชื่ออร่อยไม่ซ้ำใครเลยละค่ะใครที่ยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรขายดีต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ วัตถุดิบหลักๆเลยนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นขนมปังปอนแบบแผ่นอย่างนี้นะครับ ไข่ไก่ ปูอัด แฮมไก่ อันนี้ก็จะเป็นผักกรีนโอ๊กนะครับ มาม่าเกาหลี ซอสโคชูจัง เนยสดหรือมาการีน ซอสปรุงรส มายองเนสหรือสลัดครีม ใบพาสเล่ พริกไทยป่น สำหรับรายละเอียดว่าเราใช้เครื่องปรุงเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ส่วนถ้าเกิดคุณนักเรียนคนไหนอยากรู้ว่าเราใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้าง ก็สามารถตามไปดูได้ในกลุ่มลับของเชฟแว่นได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาหั่นตัวแฮมกันก่อนเลยครับ จะหั่นแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับ ลักษณะเป็นแผ่นๆประมาณนี้นะครับนำเส้นมาม่าเกาหลีมาต้มนะครับ เราจะต้มอยู่ที่ระยะเวลาประมาณ 5 นาทีนะครับ พอเราต้มมาม่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ก่อนครับ เราจะนำขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ พอเส้นมาม่าของเราสะเด็ดน้ำแล้วนะครับ ทีนี้เราจะแบ่งออกมาเป็น2ถ้วยครับ ถ้วยหนึ่งเราจะทำเป็นมาม่าแบบไม่มีรสชาติเลยนะครับ ส่วนมาม่าอีกถ้วยหนึ่งนะครับ เราจะปรุงรสชาติลงไปครับ แบ่งเป็น2ถ้วยอย่างนี้นะครับ ถ้วยที่เราจะปรุงรสชาติเผ็ดนะครับ เราจะใส่ซอสเครื่องปรุงของมาม่าเผ็ดเกาหลีลงไปครับ เสร็จแล้วเราจะบีบครีมสลัดลงไปนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วทีนี้เราไปลงมือทำแซนด์วิชมาม่าเกาหลีกันได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะทาเนยหรือมาการีนนะครับที่อุณหภูมิห้องนะครับ ทาลงไปในเตาแซนด์วิชได้เลยนะครับ พอทาเสร็จแล้วครับ เราจะนำขนมปังมาวางไว้นะครับ แผ่นหนึ่งครับ และให้เรานำปูอัดมานะครับนำมายีๆครับ กระจายทั่วแผ่นอย่างนี้ได้เลยนะครับ พอเราใส่ปูอัดลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ครับ เรามาบีบครีมสลัดลงไปครับ ตามด้วยผักกรีนโอ๊กนะครับ พอใส่ผักกรีนโอ๊กลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็โรยมายองเนสหรือครีมสลัดลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วนำขนมปังอีกแผ่นหนึ่งมาครับสำหรับขนมปังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะรูครับ เราจะเจาะรูให้เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราวางโปะลงไปครับ ตัวแฮมที่เราหั่นไว้รอบแรกนะครับ มาวางทับได้เลยครับ อันนี้เราจะทำแบบไม่เผ็ดก่อนนะครับพอใส่แฮมลงไปแล้วนะครับ ทีนี้ให้เรานำตัวมาม่าเกาหลีที่เราลวกไว้ครับ เอาเป็นตัวที่ยังไม่ใส่เครื่องปรุงนะครับ วางทับลงไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับพอเสร็จแล้วเราก็จะตอกไข่ใส่ลงไปครับ ไข่ค่อยๆตอกหน่อยนะครับ พอได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะปรุงรสชาติด้วยซอสปรุงรสครับเหยาะๆลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็จะโรยหน้าด้วยพริกไทยครับ ตามด้วยใบพาสเล่นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะทำแซนด์วิชกันได้เลยครับ พอไฟด้านบนดับแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เปิดฝาได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชเกาหลีแบบไม่เผ็ดของเรานะครับ เสร็จแล้วครับ ไม้พายครับ มาแซะขึ้นครับ แล้วก็นำแซนด์วิชของเราไปพักไว้ก่อนครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปเราจะมาทำแซนด์วิชมาม่าเกาหลีแบบเผ็ดกันนะครับ อันดับแรกเราจะทาเนยหรือมาการีนลงบนเตาแซนด์วิชก่อนนะครับ เสร็จแล้วนำขนมปังมาวางครับ ตามด้วยปูอัดนะครับ เรานำมายีๆครับ แล้วก็วางใส่ลงไปได้เลยนะครับ บีบมายองเนสครีมแซนด์วิชหรือน้ำสลัดลงไปครับ ใส่ผักลงไปตามชอบได้เลยนะครับ บีบครีมอีกรอบนึงครับ ตามด้วยขนมปังเจาะรูนะครับนำแฮมมาวางครับ แล้วก็ใส่มาม่าเกาหลีแบบเผ็ดลงไปนะครับ ไข่ไก่1ฟอง ปรุงรสชาติด้วยซอสปรุงรสครับ พริกไทยป่น ใบพาสเล่ ฝาได้เลยครับ ค่อยๆปิดลงไปครับ ตอนนี้นะครับกลิ่นหอมโชยขึ้นมาแบบหอมมากเลยครับ หิวแล้วครับ พอไฟด้านบนตรงนี้ดับเรียบร้อยแล้วนะครับ แซนด์วิชของเราก็เสร็จแล้วครับ เราก็เปิดฝาขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่ครับแซนด์วิชของเราหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ช้อนขึ้นมาครับ แล้วก็นำไปพักไว้บนตะแกรงครับ ทีนี้เรามาทำแซนด์วิชมาม่าเกาหลีแบบเผ็ดตัวต่อไปกันเลยครับ ทาเนยสดหรือมาการีนนะครับ ลงบนเตาแซนด์วิชครับ เสร็จแล้วนำขนมปังมาวางครับ ตามด้วยปูอัดนะครับ ยีๆครับ เอามาวางไว้บนแซนด์วิชครับ และเราก็จะบีบครีมแซนด์วิชลงไปนะครับ ตามด้วยกรีนโอ๊กครับ เราก็จะเทครีมแซนด์วิชลงไปอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็นำขนมปังเจาะรูมาวางทับไว้ครับ แฮมครับ แล้วก็นำมาม่าเกาหลีเผ็ดมาใส่ลงไปครับ ต่อไปเราก็นำโคชูจังมาครับ ไปป้ายอย่างนี้นะครับ มาทาไว้บนมาม่าเกาหลีได้เลยครับ ตามด้วยไข่ไก่นะครับ ปรุงรสชาติด้วยซอสปรุงรสครับ พริกไทยป่น พาสเล่ พอไฟดับแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เปิดฝาครับ แล้วก็นำไปพักไว้บนถาดอย่างนี้ได้เลยครับ อันนี้จะเป็นแซนด์วิชมาม่าเกาหลีซอสโคชูจังของเราครับ แล้วเดี๋ยวขอตัวไปทำแซนด์วิชส่วนที่เหลือให้หมดก่อนเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวมาม่าเกาหลีแซนด์วิชของเราครับ หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาจัดใส่กล่องกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นกล่องเบเกอรี่เบอร์ E20 นะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวข้างบนเนี่ยสามารถล็อกได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ลักษณะประมาณนี้เลย และเราก็จะนำกระดาษไขสำหรับห่ออาหารนะครับ เอามาวางรองลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการหั่นนะครับ วันนี้เราจะหั่นผ่าครึ่งอย่างนี้เลยครับ นี่นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาจัดใส่กล่องอย่างนี้ครับ ให้เราใส่ผักลงไปชิ้นหนึ่งนะครับ มันจะทำให้ดูน่ารับประทานมากขึ้นด้วยครับ พอเราใส่ผักลงไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะแถมซอสมะเขือเทศแบบซองครับ ใส่ลงไปด้วยครับ แล้วเราก็จะปิดฝาได้เลยนะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยครับ
อุ้ยต้องขายดีแน่ๆเลยค่ะ ดูน่าทานมากๆเลย
หรือเราจะใส่3อันแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับ
โอ้พอใส่3อันก็ดีนะ พอดีกล่องนี้เลยค่ะ
เสร็จแล้วใส่ซอสมะเขือเทศลงไปครับ แล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับ
โอ้ อันนี้ก็น่ากินมาก
ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชิมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูต้นทุนกันก่อนเลยครับสำหรับต้นทุนแซนด์วิชมาม่าเกาหลีนะครับ ต่อ 1 ชิ้นนะ เพราะ 1 ชิ้นเนี่ยเราหั่นออกมาได้ 1 คู่นะครับ 1 ชิ้นใหญ่เนี่ยต้นทุนจะอยู่ที่ 14 บาท 70 สตางค์ครับ
ต่อ1ชิ้นหรือว่า
ต่อ 1 คู่ 1 กล่อง 2 ชิ้นอย่างเงี้ยครับ ไม่รวมผักกับซอสมะเขือเทศซองนะ จะอยู่ที่ 14 บาท 70 สตางค์
สมมุติรวมอย่างอื่นตีกลมๆไปว่า15 บาทละกัน ซึ่งกล่องนึงสามารถจะขายได้30 บาท 35 บาทก็ได้นะคะ น่ารักขนาดนี้ขาย35ยังไงก็ขายได้แน่นอนเนาะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นแซนด์วิชมาม่าเกาหลีใส่โคชูจังนะครับ ต้นทุนจะอยู่ที่ชิ้นละ 16 บาท 98 สตางค์ครับ
ซึ่งเราก็สามารถจะไปขายแบบ 35 40 ได้นะคะ คือเป็นรสที่ไม่มีโคชูจังกับอีกรสหนึ่งก็คือเพิ่มโคชูจังนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะก็สามารถที่จะเอาไปพัฒนาเป็นหน้าอื่นๆต่อได้นะ เพราะว่ามาม่าเกาหลีมันก็จะมีแบบเป็นซอสขาว เป็นครีมชีสอะไรเยอะแยะมากมายเลย เป็นรามยอนที่เป็นดำๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมอ่ะจะเอาไป create เป็นรสชาติอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
หรือว่าจะจัดแบบเราก็ได้นะครับ กล่องหนึ่งก็จะมี 3 หน้าเลย ก็จะมีแบบไม่เผ็ดนะครับ แล้วก็จะมีแบบเผ็ด แล้วก็แบบเผ็ดใส่ซอสโคชูจังครับ
อ๋อ ก็คือความเผ็ดเนี่ยก็ไปปรับได้ด้วยนะว่าจะเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนาะ
ใช่ครับ กล่องนี้นะครับเราก็แนะนำอยู่ที่ 50 บาทครับ
โหคุ้มมากนะ แล้วคือกำไรโคตรเน้นนะบอกเลย
ใช่หนักด้วยนะ มาซื้อกล่องหนึ่งหนักดีเนาะ ให้ไส้เยอะนะ
คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นไอเดียของเพื่อนตากล้องเองที่เขาทำขายอยู่นะคะ เขาเอาส่งตามพวกร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ขายอยู่ที่หน้าหมู่บ้านตัวเองด้วยเนาะซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยตอนแรกก็กะทำเล่นๆนะ แต่พอขายไปขายมาขายได้วันนึงเป็น100กล่องเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครยังนึกไม่ออกว่าจะขายอะไรดี แล้วก็แบบขายอย่างอื่นมันก็ซ้ำๆกับคนอื่นใช่ไหมอันนี้ก็แปลกใหม่ดีนะ แล้วก็ถูกใจวัยรุ่นด้วยนะคะ สาวๆที่แบบชอบดูซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันได้ feel ใหม่ๆนะ แต่ว่ามันไม่แปลกจนเกินไปจนแบบว่ากินไม่ได้กินยากอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นเมนูที่ทานได้ทุกวันแน่นอนค่ะ
ระหว่างพักเที่ยงดูซีรีส์เกาหลีไปกินแซนด์วิชมาม่าเกาหลีไป ฟิน
ฟินเลยแล้วคือมันจะเก๋มากเลยนะ มันจะกลายเป็นเทรนด์แบบว่าอุ๊ยเธอกินอะไรหรอเที่ยงเนี้ยอ๋อฉันกินแซนด์วิชมาม่าเกาหลีแน่เป็นไง <laughs> ดูแบบว่าไฮโซขึ้นมาทันทีเลยเนาะดูแบบ in trend ขึ้นมาทันทีเลย
อย่างนี้นะครับ ชิ้นหนึ่งครับ เราผ่าออกมาแล้วได้1คู่นะครับ เป็น2ชิ้นอย่างนี้นะครับ
ขายได้แบบกล่องละ30 บาทก็ได้35 บาทก็ได้ค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยต้นทุนแค่
14 บาท 70 สตางค์
พอรวมกล่องไปอาตีว่า15 บาท ถ้าขายกล่องละ30ก็กำไร1เท่าเลยเนาะ
และอันนี้ก็จะเป็นแบบ 3 ชิ้น 3 รสชาติเลยนะครับ ก็จะมีแซนด์วิชมาม่าเกาหลีแบบไม่เผ็ดนะครับ แล้วก็แซนด์วิชมาม่าเกาหลีแบบเผ็ด กับแซนด์วิชมาม่าเกาหลีซอสโคชูจังครับ
อันนี้คุ้มค่ามากเนี่ยขาย50 บาทก็ได้นะ สาวออฟฟิศหรือว่าวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยชอบแน่นอนนะคะ
หรือจะจัดเป็นโปรโมชั่นก็ได้นะครับ 2 กล่อง 90 บาท
โคตรคุ้ม
ต่อไปเราจะมาชิมกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชมาม่าเกาหลีใส่ซอสโคชูจังนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับ หมดเลยได้ไหม
หมดได้ ดูน่ากินมาก ขอมัมคำหนึ่งนะ เอาตอนแรกอ่ะก็มีความงงๆอยู่เด้อว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงวะแต่พอกินไปเฮ้ยเข้ากันเฉยอ่ะเอาตรงงงเลยอ่ะอร่อยอ่ะ
ตัวมาม่าเกาหลีนะครับเนี่ยพอเราทำวิธีนี้นะมันก็จะแบบเด้งๆครับเวลากัดลงไปเนี่ยรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอยู่ในปากเลยนะแล้วก็จะตัดรสชาติด้วยตัวปูอัดกับแฮมไก่ที่เราใส่ลงไปนะครับ
ซึ่งจะบอกเลยนะว่าปูอัดที่ใส่ลงไปอ่ะเราจะไม่ได้กลิ่นของปูอัดเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่รู้สึกเลยว่าเป็นปูอัดแต่มีความรู้สึกว่าเหมือนกินซีฟู้ดอะไรสักอย่างอยู่แบบเหมือนกินเนื้อปูหรือเนื้อปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยซอสมาม่าเกาหลีเนี่ยมันกลบกลิ่นของปูอัดไปสิ้นเลยนะคะเพียงแต่ว่ามันได้รสชาติอะไรที่แบบมันหวานหวานยุ่นๆอยู่ในปากโคตรอร่อยอ่ะ
ตัวไข่ที่เราใส่ลงไปนะครับมันก็จะมีไข่แดงแบบเยิ้มๆนิดนึงนะรสชาติแบบ
มันๆเนาะ
มันๆแบบบอกไม่ถูกอะ
ไม่คาวเลยนะคะมันๆหอมๆอันนี้ต้องบอกก่อนนะตากล้องอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบกินเชฟคะคำใหญ่ไปไหมคะ <laughs> อ่ะกลับมาที่เรื่องที่ตากล้องจะพูดก่อนตากล้องอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบกินไข่แดงแบบไม่สุกอ่ะเยิ้มๆอ่ะนะคะไม่ค่อยชอบเพราะมันคาวแต่พอทำวิธีนี้เอ้าไม่คาวเลยนะคะแล้วก็ตัวมายองเนสที่เชฟแว่นเลือกใช้เนี่ยเข้ากันมากเลยนะใครอยากรู้ว่าเชฟแว่นใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้างนะคะก็ตามไปดูได้ในกลุ่มลับของเชฟแว่นนะคะเนี่ยตามหน้าจอที่ขึ้นเอาไว้เลยเนาะและเมนูนี้นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอาไปทำขายนะเราจะมีรูปสวยๆเอาไว้ให้เพื่อนๆไปโพสต์รับออเดอร์กันด้วยนะอนุญาตเพื่อนๆเนี่ยไปดาวน์โหลดรูปไปใช้ได้ฟรีเลยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะเอารูปเนี่ยไปโพสต์ไว้ให้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นค่ะ
ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์ไว้ใต้รูปว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอละครับ
และถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่นตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะคะอย่างเช่นคอร์สหมูสเต๊ะคอร์สหมูปิ้งเตาถ่านคอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้ม10อย่างคอร์สสลัดไฮโซคอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือคอร์สแซนด์วิชพารวยคอร์สน้ำยำครอบจักรวาลคอร์สน้ำอิตาเลียนโซดาและที่ขายดีมากๆนั่นก็คือคอร์สชาชงเข้มข้น10ชนิดค่ะนักเรียนเอาไปทำขายเนี่ยบอกเลยว่าเปิดร้านวันแรกขายได้ถึง200ขวดเลยนะคะโอ้โหขายดีมากๆเลยและล่าสุดนะคะนั่นก็คือคอร์สหมูทอดตลาดนัดค่ะซึ่งเป็นสูตรที่เชฟแว่นเคยทำขายอยู่จริงๆเลยเป็น10ปีนะคะวันนี้เอามาสอนให้กันแบบจุกๆเลยค่ะใครสนใจคอร์สไหนทักหาแอดมินไปได้ที่ Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ